มื้อนี้มาเอาอีกหนึ่งพันก้อนครับหลังจากเมื่อวานเพิ่นเอาไปอีกพันก้อนเอาไปก้อนหนานั้นพันก้อนครับ มื้อนี้ก็ได้ไปอีกพันก้อนเพราะว่าอยู่เมืองเลยนะครับอยู่จังหวัดเลย ก็เลยได้เดินทางสองเที่ยวครับพี่น้อง สองเที่ยวเขาจะหมดนะครับไปเที่ยวเดียวว่าหมด เป็นเห็ดกระด้าง
แพ็คเสร็จพอดีเลยจ้ะ
นะครับ จักถุงแถมยืนบ่
ห้าห้าสิบเจ็ดถุงเหมือนเดิมค่ะเมื่อวานก็หาที่เจ็ด
ครับ
เออเมื่อวานนี่ก็
วันนี้ก็
วันเดี๋ยวพันก็ก้อนอยู่มื้อนี้ก็พันก็ก้อนอยู่
ไอ้
นี่
แถมหลายอยู่หรอก
ค่ะ
ครับหอบเพิ่นรถให้อีก
แต่แต่ว่าก่อน
คัน มัน
ก่อน
มันก็สิมีอัน ได้มัดยางไหมแม่มันเป็นหยังบ่อันที่ว่ายางมันขาดเด้อ
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังค่ะบ่เป็นหยัง
อ๋อ
แต่เขาก็อัดกระดาษเอากระดาษปิดไว้เพื่อกันแมงวีแมงหยังเข้าไปไข่ซื่อครับหรือเขาฉีด
อ๋อได้เอาหาเอาหายางมามัดไว้แม่ซั่นดอก
<laughs>
เออมันยางขาดเนาะ
จ้าจ้า
ครับผม ฉีดยาคานวันขาฉีดยาไล่ยากำจัดไว้
ยังว่าเอายาหยังบัดนี้ยาหยังบัดนี้
กระน้ำสมข้อนไหมครับสมุนไพรธรรม้ดาครับ
โอ เดี๋ยวไปหาซื้อแถวหน้าด้วงสิมีอยู่มั้ง
แม่นครับไปหน้าว่างถ้ายังไกลไปนี่ก็เห็นกันร้านจอดเลยครับร้าน
ไอ้เกษตรนี่ล่ะที่
เกษตรทั่วไปครับแม่น
ร้านร้านขายปุ๋ยขายหยังเที่ยวว่ากัน
ครับ หรือก็ถามพวกอันนี้ผมมีก้อนเห็ดผมอยากฉีดพวกป้องกันแมงวีป้องกันหยังกับว่าเขาบอกเขาไปยังสี่ก็ได้ครับนี่แหละ
เอากลับไปเลย
ครับ <laughs> ครับขอบคุณหลายครับผมขอบคุณ
ครับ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 
ต่อค่ะมันมา
ครับ
อ่า
นะจ้า
จังติดต่อไม่เรื่อยนะครับ
ครับครับครับ
ครับเห็ดกระด้างหนึ่งพันก้อนพี่น้องเสื้อใกล้เต็มก้อนแล้วล่ะนี่ขีดให้เพื่อนพร้อมปึ๊บปึ๊บขีดไว้ เพื่อเป็นการหมายไว้ครับนี่เดินฮอดไซจังไหนแล้ว เพิ่นสั่งเพิ่นสั่งปึ๊บได้ปั๊บสั่งด่วน สั่งด่วนแต่ว่าเสื้อบ่ทันเต็ม
มันบ่เชิงว่าสั่งด่วนประมาณว่า
มันบ่มีคิวพอดีตอนนั้น
แม่นแล้วบัดทีนี้พ่อ
อืม
พ่อเฮาเฮาอัดพอดีไงช่วงนี้ช่วงที่เฮาอัดพอดี
เออช่วงอัดเพิ่นเลยเราหยอดเราหยอดให้เพิ่นพอดีแล้วก็ท่มจังหวะที่เพิ่นก็บ่ได้เพิ่นเฮ็ดโรงเรียนเสร็จเพิ่นก็เลยว่าคันซั่นเอาไปเก็บพุ่นก็ได้จังซี่นะก็เลยแวะอีกเดือนนึงพี่น้อง
แต่ที่จริงมันยังบ่ถึงถึงกำหนดที่เพิ่นจะมาเอาดอกแต่ว่าคือเพิ่นบอกว่าเออบ่เป็นหยังเอาไปไว้เพิ่นก่อนก็ได้เพิ่นเพิ่นอยากเอาไป
ปลายเดือนพฤษภาพุ่นละ อ่า ครับ
ดูแลเอง
ดูแลเองครับแมน ก็ดีสำหรับเพิ่นนำดีสำหรับเฮานำเฮาโรงเรียนเฮาก็จะได้ว่างเฮาก็ได้อัดชุดใหม่เข้ามาให้พี่น้องที่เพิ่นกำลังสั่งจองอยู่เรื่อยๆนะครับขอบคุณนั่นพี่ พี่ยังล่ะซื้อเพิ่น จำชื่อเพจเพิ่นบ่ได้
<laughs> ขนาดคุยกันหลายคนหลายคุยหลายคนเข้าใจเข้าใจว่าพี่บอยคุยหลายคน
ในขณะคุยกันเสมอมันหลายคนแมนครับ ครับโอ้ครับไปแล้วคุณนะ ครับไปแล้วนะครับมันหมานมันหมานครับ เดินทางปลอดภัยส่วนพี่น้องที่สั่งจองไว้ผู้ใดประเทศลงเลื่อนก็สิขออนุญาตให้คิวที่เพิ่นพร้อมก่อนช่วงนี้ มันบ่ได้เร่งมันบ่ได้เร่งเขาเอิ้นผู้ใดสั่งจองไว้ที่เพิ่น ทักไปถามเพิ่นก็ว่าโรงเรียนบ่ทันเสร็จคอกบ่ทันเสร็จเอาไว้ก่อนก็ได้บ่บ่อยจังซี่ก็ก็ผู้ใดที่ท่านก็ทยอย ผู้ใดแล้วก่อนก็ทยอยส่งไปให้เพิ่นเรื่อยๆครับ นะครับขอบคุณนะครับ ท่านก่อนรอบที่สองเหรอครับมื้อนี้ ไม่รอบที่สองหมู่บ้านรอบนึงมื้อนี้อีกรอบนึง
เมื่อวานรอบหนึ่งมื้อนี้อีกรอบหนึ่งเพิ่นบ่เพิ่นอยู่ใกล้ๆเพิ่นเพิ่นก็เที่ยวมาได้
ครับ อืมนะครับ
สบาย
เอาหนึ่งพันก้อนมันๆครับผมอ่าขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ